แค่นี้เหรอหรือยังไงต่อ แล้วก็อะไรอ่ะ แค่นี้เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ
ประมาณนี้อะอันนี้คือได้แล้วครับ
โอเค
มันก็จะแบบ รอ ตอนนี้แบบเขาเพิ่ง reject ไปที่ตำรวจ อ่ะเหมือนมาแล้วปะ
ลำขอบ
ใช่เดี๋ยวยังไม่
ดีดี้ ซอฟรู้จักดีดี้ไหม
เอ้ย
นี่ไง
อะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่ดีดีไม่ใช่ดีดี
ดีแลนด์พี่ดีดี้ที่ไหนอะ
ว่าไงซอสว่าไงจ้าลูก
ใครคือยายา
เดี๋ยวจะโทรหาตอนวันอาหารไม่เจอเพราะหนูกำลังจะหาหนาน
เอาพี่ขอบไม่ได้ไปประมูลเหรอพี่
คิดถึงกันด้วยนะ
หมูป่า ก็
นานนานนานหมูป่า
อ้าวเหรอ
ใช่หนูมี quest หนานหมูป่า4ตัว
พี่ไปรอเลย
จริงเหรอ
ที่น่าจะไปซื้อกับดาใช่แต่หาไม่เจอ น่าจะไม่ดูหรือเปล่า
แต่ด้าไม่
ไปเร็วซอฟ
ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วไปรับ quest ตรงไหนอะซอส
เอาดับที่แอดมินเชนดู
แอดมินเซ็นเตอร์ตรงไหนอะ
หอดูดาว
ตอน
หอดูดาวจ้ะ
อ๋อหอเรือโอเค
ใช่พี่แนนดาสวัสดีค่ะหนูไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะคนสวย
ไว้
ดา
เจอ
เจอกัน
ด้าไว้
กันค่ะ
ไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันค่ะ
พี่ดีดี
เจอกันค่ะดีดี อีดีดี
<laughs> ดีดี้อีกแล้ว นี่ไม่อยู่พี่
นี่ในฝากบอกดีดีด้วยนะว่า
เนี่ยพี่ ครับพี่
ชุดสวยมากเห็นไหมบอกฝากบอกดีดีด้วย
อ๋อดีดี้น่าจะใส่ไม่ได้มั้งพี่
ดีครับสวยๆสวัสดีครับ
มันคนละแบบอันเนี้ย เนี่ยเวลาดีดี้มาทีนึงเนี่ยก็จะโดนอย่างเงี้ยไปประมาณไม่รู้กี่เดือน แล้วก็จะเงียบ เลยไม่ค่อยโผล่มาอะไรพี่
เออ ใช่ใช่
จะโดนเรียกร้องบ่อย <laughs> ผมกลัวไม่ใช่หรอกกลัวแบบเล่นเยอะแล้วแบบกลับไม่ทันอ่ะ
โห เปิดกล่องเหรอกี่กล่องวะ
แบบกลับตัวไม่ได้อ่ะ ใช่พี่สี่ครับผมคุมสี่ล้าน
ฮะอ๋อโอเค
เปิดกล่องสี่สี่ อุ้ย ไอ้ดรอปมา เดี๋ยวผมตามไปพี่กล่องนี้ก่อนแป๊บ
คิดถึงดีดี
ไม่ต้องไปก็ได้นะไอ้ดอบอะ2 ทุ่มอะรอเพื่อนประมูลรถเสร็จก่อนค่อยไป
อ่าก็ได้นะพี่อย่างนั้นนะ
เออ
ไหน
ทำงานต่อทางนั้น
ไปด้วยสิอยากดูว่าไปงัดยังไงอ่ะอันนี้ไปงัดร้านเหรอ
ใช่ครับพี่ไปเปล่าไปเปล่า
ไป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 ดูด้วยไม่เคยอ่ะ
แต่ถ้าเกิดเกมมาอะไรพี่
ไม่เป็นไรเกมก็แค่15 นาทีเอง
ใช่แป๊บเดียวเกมแป๊บเดียว
<laughs> งั้นเดี๋ยวผมไปทำบัตรอาเจียวแป๊บนึง
เคเค งั้นเราไว้เจอกัน AirDrop 5 ทุ่ม
ได้จ้า
เดี๋ยวจะไปกับดีดีก่อนโอ้ไม่ใช่ไปกับดีแลนโอ้ติดอีกแล้ว
คือ <laughs>
โอ
คือมันคุ้มมากเลยนะพี่เอาจริงอะงัดร้านอะ
้ จริงเหรอ
ผมทำสี่ล้านใช่ไหมมันใช้เวลาประมาณ20 นาทีผมได้แบบรอบละหมื่นอะ
ไว้
ประมาณนั้นเลยอะ
รวยเนาะ
ใช่แต่ต้องคุมลูปให้ได้อะ
ดีแลนนั่งดีๆดิ มันเป็นกางเกงขาสั้นนั่งดี
ฮะ ทำไมอะพี่ <laughs> ก็นั่งกันอย่างเงี้ยตอนเป็นนักเรียนก็ใส่กางเกงสั้นแค่นี้แหละพี่ ก็ใส่เขาก็นั่งกันอย่างเงี้ย
เขาก็นั่งกันแบบเนี้ย จริงๆถึงเสียงดีดี
ทำไมพี่มันมีอะไรโดนออกมาหรอ
โอ้ย
พี่มองอะไรนะฮะ
ไม่ได้มองอะไรเลยดีดีฉันเห็นแต่ขาแกเนี่ยฮะเอ้ยฉันดีแลนด์ฉันเห็นแต่ขาของเธอ
อ๋อ เห็นแต่ขา ขากี่ข้างครับพี่
สองข้างไง
อ๋อนึกว่าเห็นขาที่สามอะไรเงี้ย
แม่
เออเหมาะแล้วที่มีดีดีในตัวเอาจริงอะเหมาะจริง
<laughs>
ใช่ไหมเอดา
ใช่
อ่ะผมหันหลังให้พี่ก็ได้อะ
อืม อืม
ไม่ช่วงนี้เราใส่แต่ขาสั้นเนี่ยดีแลน
แบบว่าอยากเปลี่ยน feel ไหมพี่ใส่ขายาวมาแบบตลอดเลยนะ
เออจริง
ผมก็เลยคิดว่า
ไม่คือ
ฮะพี่
แล้วอยู่ดีมึงมาเปลี่ยนใส่ขาสั้นเนี่ยนะ
ใช่
มา
ไปเล่น airdrop กันไหมครับ
น่าจะไม่อ่ะ
ไหนดีแลนด์
ครับว่าไง
งั้นมากันหมด
มีกล่อง
ภาษา
เลยนะ
ซ่อมไหม
กล่องซ่อมมีกล่องละ
เออ
ขอหนึ่ง
1,000
กะหล่ำไปไหนแล้วอ่ะ
ขอหนึ่ง
ไปอันนี้ไงประมูลไปประมูลแล้วเตรียมตัวประมูลแล้ว
กล่องละ1,000ปะ
เด็ดอาสวัสดีพี่ครับหายดาวดี
หวัดหวัดดีมาเอก
ไม้เอกทำไมไม่ใส่ชุดแก๊ง
เออมันไม่ใส่ชุดแก๊ง
อยู่แต่กับสาวแล้วเดี๋ยวนี้
ลองเลย
ดูดิมาถึงก็ไปกับสาวเลย
อยู่แต่กับสาวแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่อยู่แล้วกับพงกับเพื่อนกับน้อง
เออกับเพื่อนกับฝูงอะไม่มีภาษาเอด้าโนหนึ่งอะไม่มีละ
จริง ใช่ คือเออแบบ
สวัสดีอา
เออ
เสด็จองค์เสด็จอาก็ไม่ทักหาปวดหัวว่ะ
อยู่ไหมอ่ะ
ไปไหนก่อน
ยังไม่มาหรอ
เข้าเมืองมาก็ไปไหนกับใครก็ไม่รู้
ที่เนี่ยค่ะไม่เป็นไรแค่5 อันเองไม่เอา
ไปฟาร์มไปฟาร์ม 2 วันนี้ไปฟาร์มมา
มันแค่ยืมเองมันแค่ยืมกิฟกลับมันไม่ได้หรอกนี่
ให้พูดไหมไม่เอกให้พูดไหม นี่อยู่ในหัวให้พูดไหม
ไปฟาร์ม
ให้พูดไหมไปแอบดูย้อนหลังมาให้พูดไหม
ไปไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จริงจริงสไลด์มาเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
นั่น นั่น นั่น
ใช่มันแต่ยังไม่หนูยังไม่เจอน้องเลยอ่ะ
เดี๋ยวข้าพเจ้าไปเปลี่ยนชุดก่อน
เฮ้ยดูดิ ได้ได้เอาให้มันหล่อๆนะ feel แบบหนุ่มหนุ่มเกาหลีอะได้ไหม
คิมสวัสดีค่ะ
มีอาปะ
พิชยามาสวยมากเลย
ยาวดีครับ
ใช่ปะเออใช่
ชุดนี้เหมือน
เปิดเป๋าหน่อยเปิดไอ้ตังหน่อย
ฉันอายุเด็กลงมากเลยอะเหมือนแบบอายุแบบ20อะ
เปิดเป๋าหน่อยเปิดเป๋าหน่อย
20อีกครั้ง เราจะไปค้าบัตรอันเจลปะเนี่ยดีแลนด์
ไปครับพี่ ไป
ไปไปไป คันนี้หนีตำรวจรอดเหรอไหวไหม
ยากอยู่พี่มันใหญ่มันแบบ คือมีแค่ผมกับอยู่นะมั้งขับได้อะ
อ๋อ
คนอื่นขับคือบ่นทุกคนนะพี่พี่อยากลองไหมล่ะ
ไม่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 อย่าเลย ไม่อยากเปลี่ยนหลายคันหลายอันนี้เขาเรียกว่า
อย่าเปลี่ยนมือหลายคันนี้หรอพี่แบบยังไม่ชินนี่หรออืม
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
ก็จริงก็จริงพี่
ว่าอยากได้ GTB อ่ะ GTB อ่ะชอบชอบ
ใช่ใช่ใช่เราต้องตั้งเป้าหมายกันแหละพี่ ผมก็จะเปลี่ยนนั่นแหละเปลี่ยน GTB แต่ก็เก็บเงินก่อน
ไม่ค่อยมีคนงัดเหรอ
ใช่พี่
ทำไมอ่ะ
มันไม่ค่อยมี มันดูรูปยากครับถ้าเกิดไม่ใช่ทำตั้งแต่แรกอะ แต่ผมคิดให้พี่ข้างใน
อ๋อ คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้ฮะ อันนี้
แล้วก็
พี่กด E ปุ๊บใช่ไหมแล้วมันจะขึ้น ทางขวามือที่พี่เห็นพี่กดลูกศรด้านขวาค้างไว้เลยนะครับพี่อันนั้นคือการหมุน หมุนตลอดเวลาแล้วทีนี้เวลาขยับขึ้นอ่ะพี่กดลูกศรขึ้นครับแบบขึ้นแบบเคาะนะพี่เป็นจังหวะเคาะแบบหนึ่ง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 ขึ้นไปอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วถ้าเกิดมันแดงถ้าเกิดมันแดงปุ๊บพี่ต้องกดลูกศรลงนะครับลงแค่ครั้งเดียวรอให้มันกลับมาเย็นแล้วก็เคาะขึ้นไปแบบรัวๆอีกแล้วก็ ค่อยๆเคาะลงมาอย่างเงี้ย
ก็คือลูกศรขวาก่อนขวาแล้วก็
ครับขวา
ลูกศรขึ้น
ครับผมขวาคือค้างตลอดนะพี่
เคาะ อ่ะฮะ
ขวาคือค้างแต่ข้างบนอ่ะคือเคาะครับ
อือฮึ
พอแดงก็เคาะด้านล่างครั้งเดียว
โอเคถ้าแดงก็
พอหยุดแดงก็เคาะข้างบนต่อ
โอเคโอเคเข้าใจละ
ครับลองดูครับ
มันแดงขนาดไหนวะ
มีเงินในบัญชีเท่าไหร่เพื่อน
30,000
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่
31,000
ไม่
อย่างนี้เหรอ
อ๋อ
แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอหรือยังไงต่อ แล้วก็อะไรอ่ะ แค่นี้เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ
ประมาณนี้ฮะอันนี้คือได้แล้วครับ
โอเค
มันก็จะแบบ รอ ตอนนี้แบบเขาเพิ่ง reject ไปที่ตำรวจ อ่ะเหมือนมาแล้วเปล่า
กำลังแบกสัมภาระ มันจะได้อะไรอ่ะ
ได้กล่องแดงครับแล้วก็เงินดำครับ กล่องแดงที่ผมนั่งงัดนั่งงัดนั่นแหละพี่ใช่กล่องแดงก็จะสุ่ม
แค่นี้
KK Go KK แบบแบ็คหรือเป็นเพชรหรืออะไรพวกนี้ครับ มันสุ่มอะ
โห หน้า <laughs> ท่าเหมือนลิงหลอกเจ้าเลยอะ
แป๊บนึงนะครับรอคนในร้านแป๊บนึงนะ ไม่ฟรี ผมจะรอดไหมพี่
จิวเวลรี่บ็อกอะไรวะเนี่ย
นั่นแหละครับกล่องสีแดง
เขายึดใช่ปะ
ไม่ยึดครับ
ยึดแค่เงินแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
พอเราหมุนเราก็จะได้อะไรอ่ะ
<coughs> เวลาแกะใช่ไหม แกะกล่องเหรอพี่หรืออะไร
แกะต่อแกะกล่องอ่ะแกะกล่อง
สุ่มครับมันจะสุ่มได้เคเคแบ็ค
ก็คือเราสามารถเปิดได้เลยใช่ปะ
ใช่ครับเปิดได้เลยแต่ไม่ใช่ในรถนะพี่
อ่ะฮะ
ต้องไปนั่งแงะที่ผมนั่งแงะอะไร
อ๋อที่ไปนั่งแงะแบบนั้นใช่ปะ
ใช่
อันนี้คือท่านั่งแงะ
ใช่
ท่านั่งแงะกล่อง
ใช่ใช่ใช่พี่ลองไหมล่ะลองนั่งดู
อืมได้ได้ได้โดนตำรวจจับปะถ้าแงะอยู่อ่ะ
ไม่ครับไม่โดนครับ
ไม่แงะยากเหรอ
ไม่เลยพี่ก็กดทิ้งไว้เฉยแล้วมันก็อยู่เฉยๆอะ
อ๋อเป็นท่าเปิดเฉย
ใช่ครับ อุ้ย
ๆก็ง่ายกว่านะ
พี่ลองเปิดดูครับเดี๋ยวผมไปร้านต่อไปก่อนนะพี่เดี๋ยวลูกเสีย
ได้ได้เลย
เดี๋ยวผมรีบมา
โอเค